สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเนยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันในเรื่องของฉันรู้อะไรในเรื่องมองเห็นดาวอะไรบนท้องฟ้ากันนั่นเองค่ะ
จุดประสงค์ของบทเรียน 1. นักเรียนสามารถสังเกตและระบุดาวที่อยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนได้ 2. นักเรียนฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูล 3. นักเรียนมีความสนใจ ใฝ่เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบ
จากที่เรานะคะก็ได้ทราบจุดประสงค์กันไปแล้วนั้น คราวนี้เด็กๆก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า วันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่องอะไรกันเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาศึกษากันในเรื่องของฉันรู้อะไรในเรื่องมองเห็นดาวอะไรบนท้องฟ้ากันนั่นเองค่ะ และเด็กๆจะได้ศึกษาด้วยวิธีการใดคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เด็กๆนะคะก็จะได้ศึกษาด้วยวิธีการสังเกตและลงความเห็นจากข้อมูลนั่นเองค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถทำอะไรได้เอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ นักเรียนนะคะก็จะสามารถอธิบายลักษณะดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงระบุดาวที่อยู่บนท้องฟ้าได้ด้วยนะคะเด็กๆ
ก่อนที่จะมาเรียนในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 2 เปิดไปที่หน้า 57 และ 58 สำหรับนักเรียนที่ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบสรุปความรู้และใบกิจกรรมรหัส 257 เรื่องฉันรู้อะไรในเรื่องมองเห็นดาวอะไรบนท้องฟ้า และอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆก็ได้ศึกษากิจกรรมที่ 1.1 มองเห็นดาวอะไรบนท้องฟ้ากับครูตองไปแล้วนั้น เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า หากเราสังเกตบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืน เราจะพบกับดาวอะไรบ้างเอ่ย
ถูกต้องแล้วค่ะ ดวงดาวที่เราพบเห็นได้ในเวลากลางวัน ได้แก่ ดวงอาทิตย์ ส่วนดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆ เราจะสามารถพบได้ในบางวันและบางเวลาเท่านั้นนะคะ ส่วนดวงดาวที่เราพบเห็นได้ในเวลากลางคืน ได้แก่ ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากจะพบสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อยู่บนท้องฟ้าแล้ว นักเรียนยังสังเกตเห็นก้อนเมฆ ซึ่งนักเรียนนะคะจะสังเกตได้ชัดเจนในเวลากลางวัน ส่วนเวลากลางคืน นักเรียนก็อาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะ
จากที่นักเรียนนะคะได้เรียนกับครูตองไปนั้น เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่า ข้อควรระวังในการสังเกตดวงอาทิตย์ในเวลากลางวันนั้นคืออะไร เด็กๆลองคิดดูสิคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเด็กๆ ในการสังเกตดวงอาทิตย์นะคะ ในเวลากลางวันนั้น นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีแสงที่จ้ามาก ถ้าหากนักเรียนมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า อาจจะเกิดอันตรายจากแสงของดวงอาทิตย์ได้ เพราะฉะนั้นห้ามมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่ากันนะคะเด็กๆ
วันนี้นะคะครูเนยก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็มีชื่อว่า Question ขวาดาวกันนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะนักเรียนก็จะได้ทบทวนในส่วนของกิจกรรมที่เคยได้ทำกับครูตองไปแล้วนั้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
กิจกรรม Question คว้าดาว ในกิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับดาวที่อยู่บนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้อแรกกันเลยนะคะ ท้องฟ้าในเวลากลางวัน เราจะเห็นอะไรทุกวัน ระหว่างกอไก่ ดวงดาว หรือขอไข่ ดวงอาทิตย์ เด็กๆลองสังเกตท้องฟ้ากลางวันดูนะคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเด็กๆ คำตอบคือ ขอไข่ ดวงอาทิตย์นั่นเอง เพราะเหตุใดในเวลากลางวัน เราจึงมองไม่เห็นดาวเอ่ย เด็กๆลองคิดดูสิคะระหว่างกอไก่ เพราะแสงจากดวงอาทิตย์ หรือขอไข่ เพราะแสงจากดวงดาว ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเด็กๆ คำตอบคือกอไก่ เพราะแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ในเวลากลางวัน บางวัน เรามีโอกาสเห็นดวงจันทร์หรือไม่ เด็กๆลองคิดดูสิคะหลังจากที่เราได้เรียนกันผ่านมาแล้วนั้น เด็กๆคิดว่ายังไงเอ่ย ระหว่างกอไก่ มีเป็นบางวัน หรือขอไข่ ไม่มีเลย เพราะแสงจากดวงอาทิตย์กลบ ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบคือกอไก่ มี แต่ว่าจะเห็นเป็นบางวันเท่านั้นนะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ผ่านมาแล้วครึ่งทาง เด็กๆ พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อนะคะ ว่าข้อที่เหลือจะมีอะไรบ้าง และลองดูซิว่าเราจะสามารถตอบคำถามเหล่านั้นได้หรือไม่ หลังจากที่เราเรียนผ่านกันมาแล้ว ไปกันเลยค่ะ
เราจะเห็นดวงจันทร์ในทุกคืนหรือไม่ เด็กๆคิดว่ายังไงคะระหว่างกอไก่ เห็นดวงจันทร์ทุกคืน หรือขอไข่ เห็นดวงจันทร์เกือบทุกคืน เก่งกันมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำตอบคือเห็นดวงจันทร์เกือบทุกคืนนั่นก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ เพราะเหตุใดเราจะไม่เห็นดวงจันทร์ทุกคืน ระหว่างกอไก่ เพราะเป็นคืนที่ดวงจันทร์ไม่ส่องแสงออกมา หรือขอไข่ เพราะเป็นคืนที่ดวงจันทร์ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จึงไม่สะท้อนมายังโลก เด็กๆคิดว่ายังไงคะ เก่งกันมากๆเลยค่ะเด็กๆ คำตอบคือขอไข่ เพราะเป็นคืนที่ดวงจันทร์ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ จึงไม่สะท้อนมายังโลกนั่นเองค่ะ มาข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆนั่นก็คือข้อที่ 10 นั่นเอง นักเรียนพบเห็นดาวบนท้องฟ้าเวลาใดเอ่ย ระหว่างกอไก่ เวลากลางคืนเท่านั้น หรือขอไข่ เวลากลางวันและกลางคืน เก่งกันมากๆเลยค่ะ คำตอบคือ ขอไข่ เวลากลางวันและกลางคืนนั่นเองค่ะ
ว้าว เก่งกันมากๆเลยค่ะเด็กๆ ที่นักเรียนสามารถตอบคำถามได้กันถูกต้องนะคะ แสดงว่านักเรียนหลายคนนะคะก็คงมีความเข้าใจในเรื่องของดาวบนท้องฟ้ากันบ้างแล้ว เดี๋ยวเรานะคะไปช่วยกันสรุปความรู้ของคาบเรียนนี้กันดีกว่าค่ะ
สรุปความรู้สำหรับคาบเรียนนี้ เมื่อสังเกตท้องฟ้า เราจะพบกับดวงดาวต่างๆ ซึ่งดวงดาวมีลักษณะคล้ายทรงกลม แต่เราจะเห็นดวงดาวมีลักษณะคล้ายวงกลม เนื่องจากดวงดาวบนท้องฟ้าอยู่ห่างไกลจากเรามาก และดวงดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน ได้แก่ ดวงอาทิตย์ และในบางวันและบางเวลา เราอาจจะเห็นดวงจันทร์และดวงดาวบางดวงได้ ส่วนดาวที่เรามองเห็นท้องฟ้าในเวลากลางคืน ได้แก่ ดวงจันทร์และดาวอื่น แต่บางคืนเราอาจมองไม่เห็นดวงจันทร์นะคะเด็กๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ลองกลับไปสังเกตดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเวลากลางวันหรือกลางคืนนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูซิว่ามีดาวอะไรอยู่บนท้องฟ้าบ้าง จะเหมือนกับที่เราเรียนกันมาไหมเอ่ย เดี๋ยวเรานะคะไปดูการบ้านของวันนี้กันดีกว่าค่ะ
การบ้านวันนี้ ในส่วนของการบ้านในวันนี้นะคะ นักเรียนที่มีแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 2 ให้นักเรียนทำการบ้าน ฉันรู้อะไร หน้าที่ 57 และ 58 ส่วนนักเรียนที่ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้นักเรียนทำการบ้านลงในใบกิจกรรม รหัส 257 เรื่อง ฉันรู้อะไรในเรื่อง มองเห็นดาวอะไรบนท้องฟ้า โดยนักเรียนสามารถดาวน์โหลดได้จากไฟล์ที่ครูแนบไว้ให้ได้เลยนะคะ และถ้าหากนักเรียนคนใดไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมออกมาได้ ให้นักเรียนบันทึกลงในกระดาษ A4 หรือสมุดแทนได้ พร้อมทั้งเขียนชื่อ ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อมๆกันก่อนนะคะเด็กๆ ฉันรู้อะไร ข้อที่ 1 รูปร่างของดาวบนท้องฟ้ากับในใบความรู้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร รูปร่างของดาวบนท้องฟ้ากับในใบความรู้นะคะ จะเหมือนกัน โดยดาวบนท้องฟ้าจะมีรูปร่างคล้ายทรงกลมนั่นเองค่ะ มาดูกันข้อที่ 2 บ้างนะคะ สิ่งที่มองเห็นบนท้องฟ้าเป็นดาวทั้งหมดหรือไม่ มีอะไรบ้างที่เป็นดาว เด็กๆลองคิดดูนะคะ สิ่งที่มองเห็นบนท้องฟ้านะคะ จะเป็นดาวไม่ทั้งหมดนะคะ ซึ่งสิ่งที่เป็นดาวนั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวนั่นเองค่ะ แต่ยังมีสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นและไม่ใช่ดาวนะคะ ก็เช่น ก้อนเมฆ นก เครื่องบิน ที่เราจะสามารถมองเห็นได้บนท้องฟ้านั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 3 กันบ้างนะคะ ดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน และกลางคืน เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆลองคิดดูสิคะหลังจากที่เราได้เรียนกันมาแล้วนั้น เด็กๆคิดว่าอย่างไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆ ดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนจะแตกต่างกัน โดยดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางวัน คือ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว
ซึ่งดวงจันทร์และดวงดาวจะสามารถมองเห็นได้ในบางวันและบางเวลาเท่านั้นนะคะ
ส่วนดาวที่มองเห็นบนท้องฟ้าในเวลากลางคืน คือ ดวงจันทร์ และดวงดาวต่างๆนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจการบ้านไหมเอ่ย ส่วนในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ให้นักเรียนเก็บกลับไปทำเป็นการบ้าน และอย่าลืมนำมาส่งให้คุณครูได้ตรวจด้วยนะคะ
เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 2 ฉันรู้อะไร หน้าที่ 57 และ 58 หรือใบกิจกรรมรหัส 257 เรื่อง ฉันรู้อะไรในเรื่อง มองเห็นดาวอะไรบนท้องฟ้า ส่งกลับมาในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่กำหนดด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้ครูเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย